มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
เอาอีกแล้ว
กินแตะพอแล้ว
ดูได้
พี่น้องฟังไป
งั้นเป็นไงเห็นเอ้ากินข้าวอีกแล้ว เออกินข้าวอีกแล้วว่าซั่น เป็นไงวะนอนกินข้าวอีกแล้ว
มันกินข้าวอีกแล้ว
เปิดน้ำอะไรเอ้าดูกินข้าวอีกแล้ว
เอาละ
เอาไปดิ เอิ้นเอิ้นแม่พี่น้อง
มาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันได้จ้าข้าวเหนียวเหนียว
อันน่ะน่ะน่ะ
ขนมขนม นี่ขนมเลยเนี่ยขนม
ขนมเก่า
กินขนมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ
สดสดสด
อืมต้มย
โอ้ยลาบปาก
ลาบปากเลย
ำนี่บุญ
นี่บุญบุญปากขนาดเลย ได้กินกุ้งเอ้ยเอาได้กินกุ้งตั้ง
ปลาหมึก
เออคือ
ตัวโกโก้
สดต้มยำกุ้งค่ะวะ
มันมันไม่ได้ใส่บักนาวบีบบักนาวใส่แบบอัน
เอานาวใส่ยัง
ว่าแล้วสมมาเด้อ
บ่น้ำไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่บักนาวเริ่ม
น้ำก็บ่ได้ใส่แต่
เริ่มยังไง
อันนี้ซุปน้ำมันสมแม่นบ่
แซ่บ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 
คุณผู้ชม
แซ่บอยู่
จ้ะกินบ่ได้
มันใส่อีหยังบ่
อันนี้ซุปหน่อไม้สมเด้อจ้ะพี่น้องไก่ แล้วก็ต้มยำกุ้ง เอ้ยลาบปากอีหลีมัน
ซุปหน่อไม้ส้มไทยลาว
ซุปทองกวางกินบ่ได้เห็นปะ
อันนี้สูตรไก่
นะกินกิน
หมักตัวมันจังไง
ตัวตัวตัวเอาไป
อ้วนๆน่ะ
เอออ้วนอ้วนอวบอวบ
ตำแซ่บ ตำแซ่บประกอบเนาะ
เมซี่อันที่กินบักตัวนะคะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บกรอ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 บ อืม ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้
หมาไม่นอนสักขา
กินข้าวกินน้ำหวาน
เออกินน้ำหวานอ้าว
หาบังจ้อยบังได้เหรอสิ
กายขาอย่างดี
แซ่บแซ่บปวดอู้บักตัวกับหน่วยบักใหญ่บักเขือ
กินเขากินน้ำหวานจะหาบังจ้อยบังได้สิ
ใส่บาบบาบใส่บาบบาบเร็วใส่บาบ
ไอ้ยังลอง
อาโชกุ้งเนาะ
โซกุ้ง
กุ้งแต่
กุ้ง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 
ไป
ว่างวันว่างวัน
วางวางวาง
ก่อนกุ้ง
กุ้ง
กินเลยบ่แก่ก็ได้
บ่แก่ติ
มันนุ่ม
เออ
เปลือก
แกที่หลัง
เอ้า
แกที่หลัง
ได้ไหมจ๊ะ
แกะไอ้ลองเลย
เปลือกไม่แข็ง
พ่อใหญ่ว่ายังกินข้าวอีกแล้วเจ๊
กินเลยล่ะได้จังไรก็เห็นนี่
เออ
กินอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้กินกินข้าวนะ
ที่กินเป็นแซ่บจ้าเจ๊
อืม อันนี้อะไรคะนี่อะไรคะไก่
ข้าวอีกแล้วเหรอ
หนังไก่
ไก่ไก่ เอออร่อยนะจ้ามาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
น่าไทยก็กินก่อนเนาะ
ไอ้ที่
มันอันไหนต้องเฮ็ดอันใดอันหนึงบ่ต้องไปเฮ็ดหลายอย่าง
อันนี้กินบักทั่วนี่ไม่ใช่กินบักทั่วค่ะ
ยังกินกุ้งกินอย่างกินไปอย่าง
อิ่มข้าวแล้ว
แล้วห้ามกินเป็นอย่างอื่นครับ ปากไปเลย
เออ ถ้าเย็บผ้าก็เย็บผ้าไปเลย
เย็บผ้าก็เย็บผ้าอย่างเดียว
มันเปลี่ยนแปลง
แต่
บ่มีคนเบิ่ง
เอ เอ ไอ มัน
มันสิจับอันเดียว
เออ
อ๋อ มันจับอันเดียวอะ
อ๋อ เป็นลักษณะนี้
เออ แล้วท่านเฮ็ดอันเดียวสิ เฮ็ดอย่างอื่นบ่ดัง มันมีคนเบิ่ง โอ้ อิ่ม
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
สันคือท่านได้สดอยู่
มันคือมาจาก
ตับๆ จ้า